สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับคลิปนี้วันจะพามา ต้มสมุนไพร ในครัวเรือนหรือว่า ในรั้วบ้านของเรานั่นเอง เพื่อที่จะ แช่เท้า ข้อเท้าใครที่ปวดเท้า ปวดข้อเท้า ปวดส้นเท้า ก็สามารถใช้แช่ได้ดี ใครที่ปวดมือ มือชา ปวดข้อมือก็ นำมาแช่ก็เป็นการผ่อนคลายได้ดี แล้วก็ช่วยให้ลดอาการชาอาการปวด ได้ดีพอสมควร เป็นสมุนไพรจาก ในสวนในครัว ของเรานี่เองแบบธรรมชาติธรรมชาติ นี่ ตอนนี้เราเตรียมอุปกรณ์กันแล้ว เดี๋ยวจะมาแนะนำว่าสมุนไพร มีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยเราก็จะเตรียมหม้อเพื่อที่จะต้มใบใหญ่นิดนึง อันนี้ใส่น้ำมาพร้อม อันดับแรกเลยมันก็จะพาใส่เกลือ ลงไป เกลือนี่ก็ เป็นช่วยให้ ตัวยา สมานกันดี ต่อมาก็จะเป็น ใบมะนาว1กำมือ ใบมะนาว1กำมือ แล้วก็ใบมะกรูด1กำมือเหมือนกัน นี่ตามสวนนี้เสลดพังพรนี่วันมีก็จะใส่ลงไป ต่อมาก็จะเป็น ใบ ไพลดำหรือว่า ไพลใจดำนั่นเอง ก็ใส่ลงไป ในสูตรนี้มันก็จะใช้ ส่วนมากจะเป็นใบ เพราะว่าฤดูนี้ก็ฤดูฝน ใบเขาก็จะแตกยอดเยอะ เตยหอม ใส่ลงไป มาก็จะตะไคร้ จะตัดเป็นชิ้นๆก็ได้ เป็นก้อนก็ได้ ก็ดีเหมือนกัน ใส่ลงไปนี่ใบสาวหลง สาวหลงเท่าที่มีในสวนเลย ต่อมาก็ไพล อันนี้จะเป็นไพล ปกติถ้ามีหัวก็ใช้หัว แต่ว่าช่วงนี้ใบเขาเยอะหน่อยก็จะเน้นใช้ใบ ใบมะขาม เดี๋ยวจะต้องเติมน้ำอีก ก็จะมีพับพึ่ง จะหั่นเป็นชิ้นหรือว่าจะม้วน ลงไปเลยก็ได้นี่ พลับพลึง แล้วทีนี้ก็ มะนาว มะนาวนี่เราจะผ่าเป็นครึ่งๆ แล้วก็ใส่ จริงๆแล้วใส่มะนาวสองลูก ผ่าครึ่ง แต่นี้มันลูกเล็กก็ใส่สาม มาก็มะกรูด มะกรูดนี่ก็จะผ่าครึ่งแล้วก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็จะเติมน้ำเพราะว่าหม้อก็จะล้นเป็นลักษณะเท่านี้ อันนี้แช่เท้า เดี๋ยวจะต้มให้แม่แช่เท้าเลย หลังจากเดินเยอะ น้ำหนักเยอะ น้ำหนักตัวเยอะ ทำให้ปวดข้อเท้าเยอะ ไปดูกรรมวิธีกันเลย มาเริ่มก่อไฟกันเลยเนาะ ต้มในสวนนี่ละจ้ะ สะดวกสบายเลย มันเป็นการต้มแบบเตาถ่าน ก่อไฟเรียบร้อย พร้อมต้มแล้ว อ่าฮะ ดังไฟติดแล้ว ตั้งหม้อเลยจ้า แล้วจะตั้งหม้อไว้ เดี๋ยวหม้อเดือดหม้อฮ้อน เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ